ขอบคุณคณะกรรมการบริหารภาคมวลสมาชิก lions ผู้ทรงเกียรติในฐานะที่ปรึกษาผู้ว่าการภาคของ lions สากลภาค 310D ทุกคน วันนี้ผมต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งที่ท่านเสียสละเข้าร่วมประชุมภาคครั้งที่ 3 ในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ ณ ห้องประชุมใหญ่ของบริษัทไทยรอยัลโฟรเซ่นฟู้ด บริษัทนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมวลสมาชิก lions เพราะว่าประธานผู้บริหารใหญ่เป็นสมาชิก lions ของเรา ท่านนั้นคือท่าน lions อำไพหานไก่วิไล เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เราเองยินดีที่จะสื่อสารและบอกต่อถึงสมาชิกที่มีคุณภาพ ท่านเองให้การช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสมาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้ที่เราประชุมกันเรามีการทบทวนกิจกรรมที่ผ่านมา ทบทวนกิจกรรมที่กำลังทำแล้วก็มีการวางแผนกิจกรรมในอนาคต เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส เรามีการทบทวนทางด้าน Membership Leadership และกิจกรรมทางด้าน Service เพื่อที่จะทำให้องค์กรของเราเป็นองค์กรของความเข้มแข็งในการที่เป็นผู้ให้บริการของกลุ่มคน ไม่จำกัดเชื้อชาติวรรณะภาษา อายุ เพศ หรือสีผิว เรายินดีช่วยเหลือผู้คนทั่วไป เพื่อที่จะทำให้เขาเองมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในวันนี้เราเกิดความภาคภูมิใจด้วยเช่นเดียวกัน เราได้สมทบเพื่อที่จะช่วยเหลือเสริมสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราช วันนี้เราสามารถ สมทบได้ถึง 1,010,000 บาท และต้องขอขอบคุณ lions สุกัญญาชูศรีสังกัดสโมสร lions กระทุ่มแบน ท่านได้รวบรวมและสมทบก่อนหน้านี้เป็นมูลค่า 1,500,000 บาท ท่าน lions อำไพหานไก่วิไลท่านได้สมทบไปก่อนหน้านี้แล้ว 2 ล้านบาท และศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ ผู้สูงอายุศิริราช จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ดูแลผู้สูงอายุ ในวาระต่อไป และเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเล็กๆ ที่พวกเราชาว lions เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศูนย์นี้ได้ช่วยเหลือประชาชนและชุมชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและใกล้เคียง ต้องขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งที่เข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่ดีๆ โอกาสที่ดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้น ขอขอบคุณและเราจะไปเจอกันในการประชุม ที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะเลือกตั้งผู้นำในวาระต่อไปที่เหมาะสมเพื่อที่จะเข้ามาบริหารภาค 310D ต่อไป ขอขอบคุณทุกคนสวัสดี